กูพูดตรงว่าไม่เคยมีวินาทีไหนที่กูรู้สึกว่าแบบ กูไม่หวังดีกับเขาเลยอะจริง
ก็ต้องยอมรับเนาะว่าแน็กแน็กหลิวเนี่ยคือแฟนคลับเยอะแฟนคลับแบบเชียร์ให้กำลังใจอะไรเนี่ย
ๆชอบ
นี่ก็แอบนี่ก็แอบรู้สึกว่าแบบเอ้ยไอ้ถ้าพี่ไผ่หลิวไปไอ้แน็กมันจะเหงาเพราะว่าไอ้แน็กมันจะรู้สึกไงวะอะไรเงี้ยแต่คือมึงก็ปรับตัวได้ไงเข้าใจปะ
อืม กูว่าปรับตัวได้คือถามว่ากูเหงาไหมก็มันก็มีเหงาบ้างเพราะจริงๆถ้าถ้าถามตรงจาก top สิบอะก็กูก็สนิทมากที่สุดที่แบบได้คุยกันมากที่สุด
เหงาตัวหรือเหงาใจ
สาววาย มึงสาววายปะเนี่ยไม่มันไม่ได้เป็น feel แบบนั้นคือมันก็เออมันก็เหงาเพราะว่าปกติเวลาไปทำงานนี่น่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเออเหมือนแบบก็ถ้าอย่างที่บอกอะสิบคนกูก็ได้คุยแล้วก็สนิทกับแกมากที่สุดกับคนอื่นก็คือเราเจอกันแบบไปแบบไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบใจหายนิดนึงว่าแบบโอ้โหแล้วแล้วเออไป้แล้วแล้วเวลาก่อนอันนี้ก็คือทำงานอยู่ด้วยกันตลอดนู่นนี่นั่นสนิทกัน
อืม ทุกคนอ่า อ่าเออ ไปแล วอืม อืมแต่เราก็แต่เราก็หวังดีหวังดีเสมอ
ไม่ ไม่เคยกูพูดตรงว่าไม่เคยมีวินาทีไหนที่กูรู้สึกว่าแบบ กูไม่หวังดีกับเขาเลยอะจริงๆกูไม่ใช่โอ้เอลซ่ามันไม่
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เรื่องมึงอะเป็นคนปูมาจ้าแต่กูจะบอกให้ว่า
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยทุกคนเห็นหน้ากูอ่ะ